สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกเนาะ มันนี่มากินข้าวนำกันจ้ามันนี่พี่น้องว่าไอ้หยังได้ต้มไก่จ้า ต้มไก่ ได้อัน ตามอันนั้น ปลากระป๋อง <laughs> ได้กินกับผักพี่น้องอันนี้คือ ผัดกระเพรานะคะของอยู่สวนเราเองทุกอย่างอยู่ที่สวนเราทั้งนั้นเลยพี่น้องเห็นบ่ มีพริกน้ำจ้ามีอันดักพริกสดพี่น้องพี่น้องเบิ่งบักพริกสดนี่บักพริกสดน้ำสวนเฮาแล้วก็มีบักทั่ว บักทั่วกินน้ำกันมีต้นหอมจ้าพี่น้องมีต้นหอมนะเห็นบ่ มีทุกอย่างในนี่พืชผักสวนครัวเรากินได้นะคะแล้วก็มีคนมากินน้ำจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องมากินน้ำกันนะคะ
เห็นมาเมื่อไรก็มากินเมื่อนั้น
จ้าไม่เป็นไรอ่ะ
กินข้าวด้วยกันค่ะ
กินข้าวด้วยกันทุกคนทุกทุกวัน พี่น้องมากินน้ำกันได้จ้าเด้อมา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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง ครัวในบ้านนะคะ ครัวคุณแตน <laughs> พี่น้องมากินน้ำกันนะคะเพิ่งเฮ็ดแล้วเนาะไอ้ต้มไก่ ไอ้ต้มไก่แล้วก็มีผัดกะเพรา อันที่เห็นขาบ่ได้ขนมจีนแต่สิกินกันยังหนึ่งบ่ทันออกเลยพี่น้อง เดี๋ยวกินกันยังก็จะมีแนวกินอยู่หั่นล่ะของอยู่นี่เนาะ พี่น้องมากินน้ำกันนะคะ มีผัดกะเพราน้ำพี่น้องเอ๋ยอันนี้ไว้ตั้งปีก่อนเนาะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ อันนี้มาตั้งปี เดี๋ยวก่อนพี่น้องเอ๋ย คือจังหัวขาดปวดดุยๆนี่ กินน้ำกันจ้า ครัวคุณแตนกับครัวคุณไม้นะคะ <laughs> ต้มไก่จ้าพี่น้อง อันนี้ไม่ต้มไก่ นี่จริงๆเราเอาช้อนเล็กมาตักตัวนี้เนาะต้มยำอันนี้เนาะ
เนี่ยตักประจ
ไม่เป็นไรเอาช้อนก่อน เอาจ้อนก่อนจ้อนจ้อน โอ้ เอาช้อนน้อยมาตักอันนี้ก่อนพี่น้องเอ๋ย ตักน้ำพริก พอยันกินบ่หมด ยันกินบ่หมดจ้ะ
ำปลากระป๋องยำเออ
ยำปลากระป๋อง แต่ก็ตำเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราไว้ตรงนี้เนาะพี่เวลาเราซดน้ำแกงมันจะไม่หกใส่เนาะพี่เนาะ แต่นี่เราก็ลุย
อ๋ออ๋อได้ลองนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเวลาเราตักเราค่อยตักเอามาเนี่ยเนาะ พี่น้อง มากินน้ำกันด้วยค่ะ เอาไม่ไม่เท่ากัน พอได้กินกับผักเนาะอันนี้เนาะ
ใช่
อืม ทุกอย่างมีที่สวนค่ะ พืชผักสวนครัวเรากินได้ กะเพรากับบะแมนผัดกะเพราอันนั้นเด้อพี่น้อง เอาโหระพาใส่เอา <laughs> แซ่บกันพี่น้องผู้ใดบ่มีกะเพรากะ ใส่จังสี่เลยพี่น้องใส่โหระพาไป แซ่บคือกัน ไม่จำเป็นต้องง้อกะเพรานะคะ อร่อยเหมือนกันเนาะ
อร่อย
พอกินอันนี้ก็จะกินแต่อันเดียว ไม่ได้กินอย่างอื่น
ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องตำ
อ่อนพึ่ง
อืม เออแล้วสะออนบอกพริก เราเก็บมาโจนมา มาพอท่านแก่แล้วมันก็เก็บเอาเก็บเอา มันเก็บมากิน กินต้นหอมก่อน กินต้นหอมกับมัน อืม แซ่บพี่น้องแซ่บหลาย
เข้ากันนั่นนะยำปลากระป๋องกับเออเนี่ยเนาะ ผัก สด
มันเข้ากันไหมพี่น้อง พวกเราลืมกินอะไรหรือปะ
เลย
เหมือนรู้สึกว่าลืมกินอะไรไหม ต้มไก่ไง
อืม
ต้มไก่กำลังร้อนๆเลย แซ่บพี่แซ่บ
เผ็ดมาก
กำลังร้อนๆเลยเลย กินเยอะๆอืม พี่น้องกินข้าวยังเนาะปานนี้จ้า คันพี่น้องเมืองไทยก็จะกินแล้วเนาะประมาณนี้ก็สิตีหนึ่งแล้ว นอกจากคนเขางานกะเนาะ คนเขางานกะก็สิเบรกกินข้าวกันเนาะ
สดน้ำร้อนๆแซ่บดีเนาะ
สำลักนะ
อืม บ่อยครั้งสายัน
มันกับข้าวตาทำทำร้อนๆมันจะน่ากินเนาะ มันต้องเปลี่ยนกระทะทันทีกระทะทันทีมันไม่ร้อน แซ่บหลาย อัน กันเมืองไทยก็ประมาณ สิตีหนึ่งแล้ว อยู่นี่ก็ประมาณ สี่ทุ่มหนึ่ง เหลือสิบนาทีทุ่มหนึ่งบ้านเฮากันเหลือสิบนาที ตีหนึ่ง หกชั่วโมงนะพี่น้องเดี๋ยวเดือนหน้าก็สิห่างกันเจ็ดชั่วโมงแล้วก็จะเวลาติดกลับมาคืนเนาะ เขาจะเปลี่ยนเวลาแล้วเนาะ หมุนเวลากลับคืนกลับหลัง ถ้ากินนี่ก็จะกินแต่นี่
เวลาหิวแล้วก็แซ่บหมดไปหมดทุกอย่างแซ่บหมด
อืม ก็มันอร่อยเนาะ
แซ่บ
ถ้ามันไม่อร่อยถึงทำหิวก็ไม่ไม่อร่อยเหมือนเดิม
นี่ไง
ของมันแซ่บ
ค่ะกินเยอะ
ข่าเหลืองหรือข่าข่าเหลืองเหรอ
ข่าเหลืองกรอบ
ข่าเหลืองต้องหั่นบางๆแล้วก็กินได้อร่อย ข่าเหลืองพี่น้องเนาะข่าเป็นข่าเหลืองนะข่อยก็บ่เคยหูว่ามีข่าเหลืองข่อยบ่หูเด้อพี่น้องข่อยบ่ข่อยคิดว่ามันมี ข่าอย่างเดียวข่าหัวน้อยๆแน่ๆก็อยู่บ้านก็มีซั่นเนาะ เพราะก็มาอยู่เมืองนอกก็บอกมีข่าเหลืองอ้าวข่าเหลืองมีบ่ พอมาเห็นโอ้ข่าเหลืองก็มีเนาะ ต้มแซ่บแถวโคราชเนาะ พี่น้องอันแถวโคราชเป็นปลูกข่าเหลืองเนาะ อันมีโม อยู่โคราชเป็นว่าโอ้บ้านเพิ่นปลูกหลายโอ้เหรอ อยู่บ้านก็สิมีคือกันแต่ข่อยก็บ่รู้นะพี่น้อง แล้วสมัยก่อนนะเป็นเด็กน้อยเนาะ ออกจากบ้านแต่น้อยๆอายุสิบสี่ปีก็ออกจากบ้านมาให้ให้งาน พอแต่ว่าท่านรู้อีหยังซ้ำ พอแต่บ่รู้จักชีวิตวัยรุ่นนะพี่น้องก่อนนะเฮ็ดแต่งาน จากชีวิตแล้ววัยรุ่นเป็นยังไง เฮ็ดแต่งานอย่างเดียว จนหอดซุมื้อเลยพี่น้องเอ้ย จนหอดซุมื้อเนี่ยแหละ ชีวิตกับการเดินทาง เนาะ
จ้ะ
ชีวิตกับการเดินทางกับการทำงาน แต่ก็ต้องทำไป มีงานทำก็ดี ถ้าคนเคยทำงานถ้าไม่ทำงานแล้วมันจะเป็นหงุดหงิดเนาะมันจะเป็นอะไรที่มันมันเหนื่อยล้าแต่แต่แต่ถ้าเราหยุดนานๆไปแล้วกลับมาทำงานก็ขี้เกียจนะ
เบื่อ
เบื่อเนาะ สำหรับเราเคยทำงานแล้วมันก็จะชินอีกอย่างหนึ่ง คนที่ไม่เคยทำงานพอมาทำงานโอ้เหนื่อยเมื่อไหร่จะหมดเวลางานอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะเหนื่อยเบื่อ มันก็ว่าเขาไม่ได้ ของใครของมัน พี่น้องได้ยังกินข้าวเนาะ อยู่นี่ได้ต้มไก่ ต้มไก่ยำปลากระป๋องผัดกะเพราเอ๊ะ
ต้มยำไก่
ต้มยำไก่ เอ๊ะเข้ากันเปล่า มันไม่เข้ากันสักอย่าง
เข้าไม่เข้าก็หมดไปแล้วเนี่ยจานหนึ่ง อร่อยดิ ต้มแบบธรรมดาเนี่ยมันจะกินอร่อยกว่า
อืม
ต้องใส่เครื่องเยอะ โอ้โหโดนพริกเม็ด
อยู่กินพริกเหรอ
พริกไหนเนี่ย
หนูเผ็ดมาก เผ็ดพริกนั้น โทษที่เธอพี่น้องเอ้ย เมื่อไหร่ก็มีแต่เห็ดเผ็ดกับเผ็ด เขาก็จะเป็นนกอันนกแก้วเรากินพริกหลาย มีบักพริกนะอันธรรมดาพอกินเผ็ดหรอกมีบักพริกก็เลยอยากกิน ก็ต้องกิน พอมีบักพริก ก็เลยสิติดก็สร้างมันเถอะ ติดบักพริกบ่แม่นติดอย่างอื่น เอาข้ออีกพี่
ไปกินขนมจีน
พี่น้ำจิ้มแล้ว
โอ้พริกเผ็ดได้ใจเลยเนาะพริกป่นนะ
เกิดเป็นหมักนมจีนคนสิกินนมจีนกับต้มยำ กินแต่ทุกอย่างพี่น้องเนาะ ก็มันเป็นเขาคือกัน พี่น้องมากินน้ำกันนะ ไข่เพชรพี่น้องโทษที่
น้ำตาเหี่ย
มันกินลาบวัวเลยเนาะ ต้องพวกทำลาบทำก้อยต้องเผ็ดๆเงี้ยนะพริกเนาะ ทำลาบลาบก้อยๆนะต้องเผ็ดๆเงี้ย
ปากร้อนเลยพริกมันร้อนๆเลยเนาะเผ็ดร้อนๆ
ใช่ มันร้อนอ่ะเนาะมันเผ็ดอ่ะเนาะ
ท้องร้อนวาบเลย ภูมิต้านทานมันไม่เหมือนเก่าเลยเนาะ สมัยเราเป็นเด็กๆก็กินเผ็ดเราไม่มีปัญหาเนาะ
ก็ใช่ไงเขาก็บอกว่าอย่ากินเผ็ดมาก
พอแก่เรากินเผ็ดมีปัญหา
แต่เราก็ยังกินเผ็ดอยู่ดี
อดไม่ได้หรอก
ยิ่งเราเห็นพริกที่สวนเนาะ ยิ่งเราเห็นพริกที่สวนนี้ กินเป็นนกเอี้ยงเลย นกเอี้ยงกินพริก
พ่อแม่พากินตั้งแต่อยู่ในท้องเนาะ
หาว่าบาปกันหลายสู
เนี่ยจริง
เขาก็จะกินพริก มาบาปอีพออีแม่เนาะสูกันได้ จะร้อนอีกเหรอโอ้ยแต่มันร้อนอีกอาทิตย์หนึ่งเหอะพริกจะได้แก่ๆเนาะ ร้อนยี่สิบองศาเท่านั้นแหละไม่ได้ว่าร้อนมากมาย
ยี่สิบก็ปริ๊ดเลยนะ
พี่น้องเอ้ยคอยเพชรต้องซาซ่า พี่น้องอย่าบ้าคอยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอย่าบ้าคอยเด้อ กินกัน อย่าบ้าคอยเด้อ อัน อันจังใดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ อันพี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะได้อีหยังกินกะคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อแบ่งกันอยู่แบ่งกันกินเนาะผู้ใดอยากกินบักพริกข่อยก็มาเอาเด้อผู้ใดบอกมากก็จะส่งไปให้น้ำบันอัน อันนั้นล่ะที่อยู่นั่นล่ะผู้ใดอยากกินพริกกะบอกมากก็จะส่งไปให้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ